สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น map Skibidi Tower Defense กันนะครับ แล้วก็จะมีตัวใหม่ขึ้นมานะครับ นั่นก็คือ ไททันสว่านนะครับ คนไหนที่ได้แล้วขอให้คุณ คนไหนที่ได้แล้วนะครับ แปลว่าคุณแชร์ Lucky Cat ไปถึง 20 วิ จะลงหมู่ไหนได้วะ วันนี้เราก็จะมาลงนิดหน่อยนะ แล้วเราก็จะไปเล่นแมปต่อไป มาผมจะเลือกโหมด normal ก่อน ถ้าเผื่อผมจะไม่รอด เปิดเสียงนิดหน่อยดีกว่า เฮ้ยวางตรงนี้ดิ อยากเพิ่งใช้เพิ่งได้มาดิ ชิปเปียงและลุด ชิปเปียง เอ้ย รอดรอดรอด สวย ผมเพิ่งได้มา ผมก็เลยลองใช้หน่อย มันใช้เป็นยังไง ด้านหลังก็จะเป็นรังสี ด้านหลังเป็นรังสี อัพได้ ปัง มา ปัง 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 คูลดาวน์1 วิ คูลดาวน์ทีละ 1.5 วิ อัปเกรดต่อไป2 1 วิ ปง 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 ปัง ปุง ปุง เออ สุดยอดว่ะ แป๊บเสียงเลยกัน ครึ่งครึ่ง ไม่มีเสียงแฮะ ครับต่อ มา เอาดีเจเข้ามาด้านหน้าเลยมา อัปเกรดขั้นคือขั้นต่อไปได้ 3,000 ไม่เป็นไรพอดีนะที่เราเอาตัวเงินมา ถ้าไม่มีตัวเงินไม่น่ารอดเลย มาคราวนี้จะวางตัวเงินไว้ ตรงไหนดี วางไว้ตรงนู้นก็แล้วกัน เอา มีการเน็ตปิงนิดหน่อย ฮะ ตอนไหนวะ ไอ Skibidi Tower Def แบบนึงนะครับ คนละแบบนี้นะ แบบหนึ่งมีฟรี exclusive แล้วกันนะครับ คนไหนที่ยังไม่ได้ก็ไปรีบเอาเลยนะ0 บาทเอง ฟรี น่าจะ1 2 3 วัน 4 วันก็จะ คืนละ น่าจะคืนแล้วมั้งผมว่า โอ้เน็ต ping เน็ต ping เอาเฮ้ย เน็ต ping เน็ต ping ping แล้วอ่ะ อะไรวะเนี่ยเน็ตปิงได้ไง อ๋อลืมไปว่าบ้านย่าจะไม่ค่อยมีเน็ตเราต้องไปเล่นเน็ตนอกเมือง อาทิตย์หน้าได้ไปหาแม่ แม็ก เริ่มมีกฎพิษละ เริ่มมีกฎพิษละ คูลดาวน์นาน คูลดาวน์ดีเจ ก็ไวอยู่นะ ส่วนสมประมาณนี้0.3 วิ เฮ้ย 3 มิลลิลิตร <coughs> เฮ้ยอ่านไม่ถูกอ่ะลืมต้องไปดูใหม่ <coughs> เป็นไรวะ อะไรวะเนี่ย ผมก็จะเป็นหวัดลงคอนิดหน่อย เอา ตรงนี้วางทีละ3ตัว โอเค ตรงนี้ก็วางทีละ3ตัว ปัง อุ๊บ ไม่กดผิด ก็ดีแล้ว โอเบอร์เดอร์ มา อัพ อ้าว เน็ตปิงใช่ไหมเนี่ย นี่เหรอเขาเรียกกันว่าเน็ตปิง เดี๋ยว3ตัวน่าจะอัพอยู่ อัพตัวด้านหน้าก่อน มันจะว่า20เวฟแล้ว โอเค แตก ไอ้นี่ค่อยอัพทีหลัง หากเป็นข้าเมื่อก่อนข้าคงจะพูดแบบนั้น <laughs> แต่ตอนนี้มันไม่มีอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวไว เชี่ยมาเพราะกูเบื่อ โอ้โอ้โอ้เหี้ย ฮะ ลีคิกเกอร์คิกเกอร์ ปั๊บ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  แม็ก เหลือตัวสุดท้าย เหลือตัวสุดท้ายแล้ว โอเค แม็กซ์ เฮ้ย จะวาง Speaker Woman ดีกว่าลืม วางไว้ก่อน มาละ เอ้ย ไหวอยู่ ไหวอยู่ ไม่ไหว ไม่เป็นไร มีสามตัวนี้ดักไว้อยู่ มา เหลือตัวสุดท้าย ติ๊ก ดาฟักบูม ดาฟักบูม โพส Skibidi Toilet อีกแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวเจอกันตอน wave จบกันเลยนะครับ เอาละครับ wave สุดท้าย บอสสามตัว จำได้ โหมด normal จะมีบอสสามตัว ดูกันว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่ เฮ้ย ลืมไปว่าได้ 1,800 เพราะเราใช้ boost